สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ ช่วงบ่ายๆครับของวันที่ 6 นะครับ15 FC ทางช่องครับ มาโทรสัมผัสสดๆกันกับเซียนพิษณุโลกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเลขวิ่งของเซียนพิษณุโลกเขานะครับ วิ่งบนล่าง 0 กับ 1 นะครับก็ถือว่า 1 มานะครับก็ถือว่าเลขวิ่งของเพิ่นยังบ่หลุดนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ15 FC ครับโทรสัมผัสกันสดๆเลยครับ แนวทางของเซียนพิษณุโลกประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ครับ ว่าเซียนพิษณุโลกสิได้ตัวใดครับมาฝากมาตอน FC ทางช่องกัน เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ มาโทรสัมผัสสดๆกันเลยครับ
ดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะ FC หรือพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่ครัวพารวย สิมาฟังสัมภาษณ์สดๆจากเซียนพิษณุโลกเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิเอาแนวทางมาฝากเฮาตัวใด ให้ได้ยินนำกันเลยค่ะ จะได้รู้ว่าแม่ครัวหรือว่า วินัยนำโชคไม่ได้อุปโลกเนาะค่ะจะได้ยินนำกันว่า
ครับ
เซียนพิษณุโลกจะให้แนวทางเฮาตัวใดเนาะค่ะ
ครับ
ว่าไงพี่ ฮัลโหลได้ยินบ่ค่ะ
ก็ไม่ ครับได้ยินครับ
งวดนี้ งวดที่แล้วเนาะพี่ของพี่มีเข้า บนล่างเลยเนาะ0 กับ 1เข้าเลขวิ่งเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
แต่จับคู่ไม่เข้าไม่เข้าก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันมีหลุดมีเข้ามีออก เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้พี่มีแนวทางอะไรมาฝาก FC หรือว่ามาฝากแม่ครัวคะ
ก็มีเลขคำนวณแต่คนละสูตรกับงวดที่แล้วงวดนี้งวดใหม่
ค่ะ ค่ะ
สูตรใหม่
<coughs>
ค่ะ
เป็นสูตรใหม่
เป็นสูตรคำนวณชุดใหม่
ครับ
เป็นชุดบนล่างบ่พี่
ครับบนล่างแล้วก็เอาไปสูตรเดียวก็ได้แล้วอีกสูตรหนึ่งก็ไม่ต้อง ลงที่ผมส่งไปให้ทีหลังเนี่ย
โอ้
อ๋อ
เอาไปสูตรเดียว
โอ้โอ้ได้
เอาสูตรที่เด่นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเค
ครับวันนี้ถ่ายทำกันอยู่สองช่องเด้อ FC เด้อครับ
ครับ
แม่ครัวพารวย แล้วก็วิไลให้โชค
ค่ะ อ้าว วิ่งตัวไหนพี่
งวด วิ่ง6กับ7
อ้าววิ่ง 6 กับ 7อ่ะ พอวิไลกำลังเขียนอยู่ด้วยค่ะ
ครับสัมผัสสดๆกันตอนนี้นะครับทางแอดวิไลกำลังเขียนอยู่จังล่อแคปหน้าจอนะครับ วิ่ง 6 กับ ครับ
เน้นที่6
เน้นที่6
เด่นไปที่6นะครับ ครับผมเด่นไปที่6
จับคู่ค่ะพี่จับคู่
60
อ๋อ
60ครับ ต่อไปครับ
61
61ครับ
60ลงไปเลยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ 60 61พี่
62
62
62ครับ
70
70ครับ
71
71ครับ
อือหือ
72
72ครับโอ้สวยแนวทางสวย ต่อไปครับ
67
6
67ครับ6
67ค่ะ
ครับ7คู่หมดแล้ว
อ๋อ
โอ้มีทั้งหมด
60 61 62 70 71 72แล้วก็67ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ครับแนวทางของเราเป็นบนล่างใช่ไหมครับเซียนพิษณุโลก
อ่ะ
ครับบนล่างครับ
รอบนี้
ค่ะ
เป็นบนล่างนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ
อัน การสัมภาษณ์กับเว้าไทยแหน่เด้อค่ะเพราะว่าพี่เพิ่นเป็นคนพิษณุโลกเนาะค่ะ
ครับมีไทยมีลาวแจมไปนำ
<laughs> ห่าลางเที่ยก็ลิ้นแข็ง
<coughs> บ่เป็นหยัง FC เพิ่นบ่เป็นหยัง เข้าใจกันนะครับ
<laughs> อ่า
บ่ต้องไปซีเรียส
อ่ะเน้นตัวไหนพี่เน้นตัวไหน
เน้นจะเน้น3คู่
ครับ
ค่ะ
61
61
67
6
71
61 67 71โอเคค่ะพี่สรุปเป็นสูตรคำนวณที่
อย่างงวดที่แล้วก็ผ่านงวดที่แล้ว
เป็นสูตรคำนวณที่สูตรยอดเยี่ยมใช่ไหมพี่
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะงวดที่แล้วก็เข้า
อืม
91
อืมแต่ไม่ได้ลงให้ใช่ไหม
แล้ว ครับไม่ได้ลงแล้ว
อ๋อค่ะ
90เนี่ย90นี่มันไปอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
แล้วก็ลองทำย้อนหลังไป5งวดเนี่ยน่า
อืม
ครับ
พอใจมาก
อ๋อเป็นตัวที่ออกมาดีทุกงวดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืมอ่าฟังเอาเด้อค่ะ FC เพราะว่า
คิดว่าจะผ่าน
ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้ลงให้เฮาคือสูตรนี้เพิ่นเอาสูตรใหม่มาให้เฮาเซียนพิษณุโลกลงที่สูตรใหม่เดินสูตรใหม่
แต่ว่างวดที่ผ่านมานะครับ FC ก็คือเลขวิ่งเข่า0 กับ1มา
ค่ะ ค่ะ0กับ1ค่ะ
เพียงแต่จับคู่ผ่านไปแต่ว่างวดนี้เซียนพิษณุโลกว่าเอาชุดใหม่เปลี่ยนชุดใหม่ครับ
ค่ะสายบน เอาชุดใหม่ เอาชุดใหม่มาลงให้ FC ค่ะ
ครับ เป็นยังไงกะเดี๋ยวนะครับสิให้ทางแม่ครัวช่วยตัวเลขนะครับ
ค่ะ อหย่างโอ้
ครับเตรียมแคปหน้าจอเด้อครับที่ให้แม่ครัวชุดตัวเลขนะครับ
อ่ะ
ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับของเซียนพิษณุโลกครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอเด้อครับ FC เพราะว่าทางแอดวิไลเขียนแล้วนะครับ ตอนนี้
อ้าว
เซียนพิษณุโลกก็อยู่ในสายอยู่นะครับ
ค่ะ
สัมผัสกันสดๆนะครับแคปหน้าจอครับ
อ้าว วิ่งเซียนพิษณุโลกให้มาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
วิ่ง6กับ7เด่นไปที่6เนาะค่ะจับคู่60 61 62 70 71 72แล้วก็67ตัวที่เด่นก็คือ61 71แล้วก็67
ครับเลขวิ่งเซียนพิษณุโลกครับเด่นไปที่6
ค่ะ ค่ะสวยมากเนาะค่ะ
ครับ7 เป็นตัวรอง
งวดประจำวันที่16ธันวาคมพศ2566เอา
ครับแนวทางเป็นบนล่างเนาะพี่เนาะ
สุด
ครับบนล่างเลยครับ
แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ FC เอาแคปหน้าจอไว้นี่เป็นแนวทางและก็สัมผัสสดๆกัน
ค่ะ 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 เอาสุดท้ายท้ายสุดขอบบุญขอบคุณเซียนพิษณุโลกเนาะค่ะเนาะที่ให้แนวทางของ
แม่ครัวพารวยครับแล้วก็วิไลให้โชคครับเอามาฝากมาตอนแล้วก็
ใช่ ค่ะที่ให้แนว ค่ะมาฝากมาตอน
ขอบบุญขอบคุณ
FC เฮา อ้าวขอบบุญขอบคุณค่ะพี่
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางครับตัวเลขนะครับ สัมผัสสดๆจากเซียนพิษณุโลกครับ มาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบ บุญขอบคุณนะครับเซียนพิษณุโลกครับที่ส่งแนวทางครับ
ที่ ค่ะ
มาให้ทางช่องเฮา
ค่ะมาฝาก FC
แม่ครัวพารวยนะครับ
ทางช่องเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็วิไลให้โชคกันนะครับ
FC เพิ่นก็ถามมาหลาย
ครับเราค่อยกันอยู่
ก็เลยตาม ค่ะรอคอยกันดู
ครับ
อ่ะโอเค
ครับ
เอา
สุดท้ายนี้นะครับแม่ครัวเฮามาไล่ FC ไปนะครับให้
ค่ะสุดท้ายท้ายสุดขอให้ FC เดินทางปลอดภัยเลยค่ะมีเงินเต็มกระเป๋าสุกูสุคนพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ